นี่ครับ เคยเห็นกันไหมครับ เพื่อนๆ ระกำป่า โคตรเปรี้ยวเลยนะครับ นู่นพวกนู้นสุกแล้วเราก็ลอกกิน เอื้อมไม่ถึงครับ เดี๋ยวจะออกมาให้ชมกันนะครับ โอ้ยโคตรหนาม มาแล้วครับ ระกำป่า เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เหมือนสละเลยครับ แล้วก็จะเปรี้ยว เอาชิมนะครับ เป็นระกำหวาน หวานเฉย นี่ครับระกำป่า นี่ครับระกำป่า ลองชิมแล้วนึกว่าเปรี้ยว หวานเฉย นี่ครับ นี่ เต็มเลยครับ มีพวงนุ่นสุกแล้วแต่อยู่ในสุดเลยโหหนาม เอาไม่ถึง เดี๋ยวถางแป๊บครับ ชิมแล้วอร่อยครับ เดี๋ยวไปฝากแม่บ้านหน่อย โอ้โห แทงทะลุบูทนะครับ อุ้ย ไม่ เกือบดีดเบ้าตา ดูความแหลมของหนามกันนะครับ ทะลุนะครับบูทอะ ได้มาแล้วครับ หนึ่งพวง โคตรหนามเลย นี่ นี่อ่อนครับ นี่อ่อน นู่นเอาไม่หมดคากออยู่ หนามเยอะ นี่ครับ ระกำหวาน นึกว่าเปรี้ยวหวานเฉย ชิมแล้วครับเมื่อกี้ โอเคครับ